สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ลูกรีวิวกลับมาแล้วเย้
เย้ วันนี้นะคะ คุณแม่กับน้องขิงจะพามาดูรถรุ่นที่ติดอันดับ1ใน 5 ของบริษัทเพชรยนต์ที่ขายดีที่สุดให้ดูนะคะ
ค่ะ
เป็นรถอะไรไปไม่ได้นะคะ ที่เรายืนอยู่ข้างนี้ก็คือภูมิใจนำเสนอมากวันนี้ Toyota FORTUNER นะคะ
ค่ะ
หายไปจากป้ายแดงคันหนึ่ง500,000 อีกคันหนึ่ง 700,000 ไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละคันสเปคเป็นยังไง
คัน 700,000 ค่ะ
น่าใช้ขนาดไหนน้องขิงเริ่มจากคันแรกเลยไหม
ค่ะ ก่อนจะพาเจาะลึกนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ
Subscribe ที่ช่องเพชรยนต์ด้วยนะคะวันนี้เรามีมาให้ดู2รุ่นเนาะจะมีตัว
ค่ะ
Leader ตัวหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นตัว Legender อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูแบบเจาะลึกเลยเพราะว่า2คันนี้ราคาขายวันนี้เท่ากัน
ค่ะ ค่ะแต่ตอน
นะคะใครเป็นแฟนทานแท้รุ่นไหนอยู่เนี่ย
ค่ะ
ต้องดูให้จบคลิปนะ
แต่ตอนป้ายแดงราคาห่างกันอยู่ประมาณ 200,000 สำหรับ 2รุ่นนี้แต่พอ
200,000 กว่าเนาะ มี 1.5 ล้านตัวนี้จะ1.5 ล้านเนาะ
แต่ตอนนี้ตอนขายมือสองราคาเท่ากันเลย
ตัวนี้จะ 1.7 ล้าน เป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่า
ว่ามีความต่างกันยังไงบ้าง
โอเคได้เลยค่ะเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยคุณแม่สเปคเป็นยังไงบ้างเนี่ยทำไมไม่มีใครแจ้งอะไรเลย
คันนี้นะคะเป็นตัว
ค่ะ
Toyota FORTUNER ตัว Leader ตัว 2.4V นะคะ
ค่ะ
ราคาขายณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ1.5 ล้านไม่ใช่ประมาณอยู่ที่1,50,000 ราคาป้ายแดงออกมานี่ประมาณ1,530,000นะคะหายไปจากป้ายแดงจะ
เนาะ ค่ะ
500,000 แล้วนะคะถามว่ารุ่นนี้มีความน่าใช้ยังไงนะคะคือรุ่นนี้ไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะคะลูกก็คือเป็นตัวที่ถ้าใครอยากขับ
อืม ค่ะ
FORTUNER นะคะ
อืม
เป็นตัวรุ่นสเปคที่รองลงมาแต่ด้วยความที่คำว่า FORTUNER ความอึดความถึกความทน
ค่ะ อืม
การ maintenance แล้วก็การใช้ได้อีกระยะยาวๆเนี่ยคันนี้ได้แน่นอนเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะคันนี้นะคะได้ล้อแม็กเป็นขอบ18นะคะค่ะแล้วก็เห็นไหมคะเขาก็คือตัวนี้เขาเรียกว่ามันเป็นตัวเปลี่ยนโฉมมาจาก FORTUNER รุ่นก่อนไปเลยนะคะแล้วก็การออกแบบออกมาเนี่ยถือว่า
ค่ะ ใช่
คือมันได้ความ
ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นโฉมใหม่ที่ปรับปรุงมาเมื่อปี
ใช่
2022 แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็บอกเลยว่าไอ้รุ่นที่ขับอยู่เนี่ยก็คือใหม่สุดในตลาดแล้วล่ะ
ค่ะ รุ่นใหม่แล้วเป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะเห็นไหมคะอันนี้เป็นตัว
นะคะ อืม
Leader นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัดด้วยตัวเขาเรียกว่าสี Piano Black ใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
ได้เป็น FORTUNER คือออกแบบมาได้สวยจริงๆเดี๋ยวคุณแม่ขอเปิดดูดิ
อืม ค่ะ
ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวหนูนี่มันเป็นยังไงคะลูกลองดูสิ
ขออนุญาตนะคะ
โอเคเห็นนะคะ ก็ เปิดด้วยระบบเดี๋ยวนี้หลังๆมาเนี่ยส่วนใหญ่รถก็จะเปิดด้วยระบบ
เปิดด้วยระบบไฟฟ้า
ไฟฟ้าหมดแล้วนะคะเห็นภายในเขาไหมคะก็คือเป็นเบาะหนังดำเนาะแล้วก็3แถวเบาะแถวที่3ใช้ได้จริงแล้วก็สไตล์เดียวของ
ค่ะ อืม
FORTUNER เขาเลยว่าออกแบบเบาะแถว3มาสไตล์เดียวกันหมดเลยก็คือโดยการพับเบาะเก็บด้านข้างนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้
วันนี้เท่าไหร่เนี่ย
คันนี้อยู่ที่
แจ้งราคายัง
1,50,000มาอยู่แค่
1 ล้านกับอีก 50,000
ใช่ ไมล์แค่ 70,000 นะคะก็ถือว่าไมล์ไม่ได้เยอะนะค่ะ
โอ้
ความ
รถปีอะไรคะ
รถปี 2023
อ๋อก็หลังเขาปรับโฉมมาแป๊บเดียวเองก็ออกเลย
ประกันศูนย์ก็ยังอยู่ ค่ะ ใช่ใครสนใจคันนี้คือข้อดีของเขาคือ
ค่ะ
มีอะไรเกิดขึ้นประกันศูนย์เขายังมีรับประกันอยู่นะคะ
ประกันศูนย์อยู่ครบเนาะเพราะประกันศูนย์นี่5
ค่ะ
ปีหรือ100,000 โลเนาะ
ใช่แล้วแล้วก็สภาพสีบางเดิมทั้งคันจริงๆ
โอเค ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ขอเปิดดูทั้งหน้าทั้งหลังก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะดูด้านหลังก่อนว่าเบาะเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม ค่ะ
คือคันนี้ คือเขาดูสปอร์ตมากเลยสำหรับคุณแม่คือความสปอร์ตที่คุณแม่ความรู้สึกคือเขาแต่งออกดำล้วนเลยนะคะเห็นไหมคะ
อืม ค่ะ
เบาะเนี่ยสีดำล้วนเลยก็คือแค่ตัดด้วยด้ายสีขาวนะคะก็ถือว่า ออกมาได้เข้ากันดูสปอร์ตขึ้นมาเยอะเลยนะคะจอก็ให้มาแบบไม่ได้กักสเปคเลยก็คือจอใหญ่มากนะคะ
อืม อืม
เห็นไหมคะเกียร์ก็เป็นแบบขั้นบันไดแม้กระทั่งหัวเกียร์ไอหัวตรงไอเนี่ยหนูเขาก็
เบรกมือเนาะ
เบรกมือเขาก็มีใส่ด้ายใส่อะไรมาให้มันดูมีลูกเล่นอะไรมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ซึ่งได้นี่ก็ match กับตัวคอนโซลหน้าเนาะแล้วก็ตัวพวงมาลัยด้วย
ใช่ใช่ ค่ะ
นะคะ
ก็ถือนี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ
อู้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยเหรอ
คู่หน้า คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะน้องขิงเราก็เลยเนี่ยมันไม่มียัง
ใช่ใช่ใช่เห็นป้ายทะเบียนอยู่ว่าความจริงคันนี้ก็คือล้างหนึ่งครั้งแล้วก็เอามาจอดในนี้เลยนะคะยังไม่ได้เก็บงาน
ใช่ ถูกต้อง ค่ะ อันนี้ตัว Leader เนี่ยคือเป็นตัวรองจากตัว Legender ด้วยนะคะแต่ว่าความเด่นของเขาเนี่ยก็ยังสเปคนี่ถือว่ามันก็ครบฟังก์ชันในการใช้งานหมดเลยนะคะเห็นไหมคะพวงมาลัย
ค่ะ อืม ค่ะ
multifunction การลดรับโทรศัพท์อะไรพวกเนี้ย
อืม
การปรับระบบเครื่องเสียงคือทุกอย่างมันอยู่ตรงพวงมาลัยหมดเลยนะคะก็ถือว่าออปชันก็จัดมาให้เต็มนะคะก็เป็นปุ่ม
ค่ะ
Engine Start นะคะสามารถปุ่มกดมือไม่ได้เป็นตัว
อืม
keyless
คือถามว่าคันนี้คุ้มไหมคุ้มที่เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยมันราคา1.5 ล้านกว่าเนาะตอนนี้มันเหลือ1
ใช่ค่ะ
ล้านกับอีก50,000ก็คือมันลดไป500,000หรือประมาณ30%ของราคาป้ายแดงแล้ว
ใช่ ก็ อ่าฮะ ก็แค่ 2 ปี2
นะคะ
ปีราคาลดไปกว่า 500,000แล้ว
อืมแค่ 2 ปี แล้วประกันศูนย์มันยังอยู่ครบ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งใครอย่าไปคิดโอ้โห
นะคะ
Fortuner ใช้มา 70,000 มันเยอะ คือจริงๆแล้วเป็นรถที่คุณแม่ว่าใช้เป็นล้านโลอะ Fortuner
ใช่
ค่ะ
นะคะ เพราะว่า Fortuner เนี่ยไอตัวโฉมแชมป์หลายๆคันเนี่ยที่เอามา turn ที่เราอ่ะก็คือยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะแล้วโฉมแชมป์นี่ก็คือ
อืม แต่สวยมาก อืม
ประมาณปี 2010 ต้นๆเนาะ ก็คือยังใช้งานกันได้ปกติเลยการบำรุงรักษาของรถยนต์นะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเป็นประจำอย่างต่อเนื่องตามระยะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ใช้ได้ยาวๆ
ก็ถือว่าใช้กันได้เป็นล้านโลแล้วนะคะขออย่างเดียวบำรุงรักษามันหน่อย
ค่ะ
เนาะอย่าปล่อยให้จนมันแห้งมันอะไรแล้ว
ค่ะแล้วก็อะไรอีก มีอะไรอีก
มีแถมไง
โอ
มีของแถมไง
เค ค่ะก็คือของเรานะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะตอนนี้เรายังมีประกันเครื่องเกียร์อยู่นะใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะก็คือน่าจะวีคนี้วีคสุดท้ายแล้วที่ลงคลิปนี้นะคะใครสนใจนะคะประกันเครื่องเกียร์แบบศูนย์ความจริงอะประกันศูนย์มันยังอยู่ครบอยู่เลยแต่เราแถมเพิ่มไปให้ด้วยนะคะเพื่อความสบายใจ
ค่ะ ได้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือ ปกตินะถ้าใครดูเราสองคนประจำอ่ะจะรู้ว่าเพชรยนต์อ่ะ คือเขาเรียกว่ามีโปรโมชั่นน้อยมากนะคะแต่ว่าถ้าใครคิดยังไงออกอะค่ะบอกว่าเอ้ยไอ้ตรงนี้พอจะเพิ่มให้ได้ไหม อันนี้พอจะเสริมไม่ได้ไหมเราก็จะพิจารณาเป็นคันๆไปนะเพราะว่ารถแต่ละคันต้องพูดเลยค่ะว่าไม่อยากมาทะเลาะกันทีหลังคือต้นทุนไม่เหมือนกันจริงๆรถมือสองมีคันเดียวในโลกนะคะต้นทุนไม่เหมือนกันเราก็จะดูทุนแต่ละคันว่าเอ้ยพอจะ แถมตรงนี้ให้ได้ไหมพอจะเพิ่มตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันได้คือมีความยืดหยุ่นคือที่บริษัทเรามีความยืดหยุ่นสูงมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรยังไงก็คุยกันได้นะคะอ่ะมาตัวนี้เลยนะคะ
อ่ะมาต่อกันที่
ใครชอบสายลุยต้องเป็นตัวนี้ขับ4
ตัวนี้เลยนะคะเอาเมื่อกี้ขับ2เนาะ
อันนี้ขับ 2
อันนี้ขับ 4เดี๋ยวจะพามาเทียบกันเลยวันนี้ราคา 1,50,000 เหมือนกันแตกต่างกันคืออะไรบ้างนะคะสำหรับตัว Legender เนาะ Legender นี่ก็คือเป็นตัวรองท็อปแค่ตัว GR ตัวแต่งท็อปสุดจากโรงงานแค่นั้นเองนะคะก็คือสุดของรุ่นแล้วล่ะสำหรับตัว
ค่ะ
2.4V ขับ 4 นะคะราคา 1,50,000 บาทแบบที่แจ้งไปสิ่งที่ต่างกันคือได้รถปี 2021
สวยมาก
เนาะต่ำลงมาปีหนึ่งนะคะแล้วก็เลขไมล์เขาอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆ120,000 เนาะ
คุณแม่ว่าดูแล้วมันสวยมากคือมันเหมือนกับ all black อะขิงเขาเรียกกันว่า
ถูกต้อง
all black ไหม
ใช
หนูมาดูด้านหน้าก่อนคือทุกอย่างมันดูดำแบบดูเท่ไปหมดเลยนะคะ
่ ค่ะ
มีตัดแค่ตัว silver แค่ตรงด้านล่างแค่นั้นเองนะคะแต่พอมองไปอย่างเงี้ยคือมันดูเท่มากอะด้วยความที่มันออกแบบด้วยตัดทั้งดำเงาดำด้าน
อืม ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยคือมันเข้ากันไปหมดเลยนะคะแล้วก็ใครสายลุยบางคนแบบว่าขับสองกลัวว่าเรื่องเกี่ยวกับการขับเรื่องถนนลื่นความขรุขระอะไรเงี้ยขับสี่
ค่ะ อืม มาดูขับ 4ซะก่อนแล้วดูยางเป็นยางสายแต่งด้วยนะเป็น All Terrain นะคะแล้วก็ได้เป็นขอบ
ค่ะ
20 ด้วยบอกเลยว่าตัว Legender เนี่ยก็คือส่วนมากจะเป็นรถขอบ 20 เอาขับมันขับสนุกแน่นอนนะหน้ายางอย่างกว้างเลยอ่ะ
ค่ะ โอ้โหสวยมากขิงคุณแม่แค่มาเดินดูรอบคันเพราะปกติบางทีคุณแม่เวลาดูรถเนี่ยแม้กระทั่งเวลาตัวเองรีวิวหรือว่าตัวเองจะตรวจสภาพรถเนี่ย
ให้ดูภายในสักก่อนได้ไหม
ก็คือ จะดูรถรอบคันอ่ะเดี๋ยวเขาจะมีดูภายในอ่ะน้องขิงเป็นไงบ้างคะลูกภายใน
ข้างในเขาแต่งเบาะแดง ไม่ใช่อะไรเขาแต่งแซมแดงนะคะลองเข้ามาดูกันก่อนได้เลยสวยงามมากดูสิ
ก็คือเหมือนกับว่า
นี่ตามขอบ
ถ้าใครต้องการเรื่องแบบ
ค่ะ
คือ option ที่มันเต็มจริงๆคุณแม่ว่า
เนี่ย ไล่ด้ายแดงกันมาหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไอตัวเบรกมือเนาะพวงมาลัยนะคะก็คือเขาพยายามทำให้มันเสมอกันไปทั้งคันนะคะก็คือตกแต่งได้สวยงามมากๆเนาะ
ก็
สำหรับตัวรองโอ้โหไม่อยากเรียกว่ารองท็อปอยากเรียกว่าตัวท็อปของรุ่นอะ
อตัวเนี้ยตัวท็อปของรุ่น 2.4 เพราะว่า 2.4V ขับ
ค่ะ
4 ก็คือท็อปสุดในรุ่น 2.4 แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยคุณแม่ว่าลองแค่ตัว
ค่ะ
TRD
อืมใช่
ก็คือลองแค่ตัว TRD แต่ว่าการตกแต่งใกล้เคียงกันมากนะคะถ้าใครแบบว่าไม่ได้ชอบความอุ้ยแต่งเยอะถึงขนาด TRD ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ว่าการตกแต่งใกล้เคียงกันด้วยการตัดแดงเนี่ยก็คือสไตล์เดียวกับ
ต้อง อืม อืม
TRD เขาอยู่แล้วแต่
ใช่
TRD จะแดงมากกว่า
ก็คือจะมีเขียนTRD ตรงล้อดุมล้อก็จะเป็นเขียนว่า
ต่างตรงนั้นแหละ
TRD เท่านั้นเองนะคะก็คือเป็นตัวแต่งพิเศษแค่นั้น
แต่เขาทำ แต่จริงๆอ่ะปกติอ่ะเวลาคุณแม่ดูรถคุณแม่ถ้าได้ด้วยส่วนตัวจะชอบสีขาวมากกว่าสีดำแต่พอมาดูคันนี้พอเป็นสีดำล้วนนะคะแล้วก็มาเป็นตัว
ค่ะ อืม
ตกแต่งที่สีที่เข้ากับตัวรถสุดๆนะเห็นไหมคะนี่ระดับเหมือนผู้บริหารนั่งได้สบายเลย
อืม เออแถวสองมีไอตัวที่ชาร์จแบตด้วยเหรอคุณแม่
ดูนะ อ๋อ ใช่ค่ะมีที่ชาร์จแบตด้วยนะคะแล้วก็เห็นไหมคะ
ค่ะ มีที่ชาร์จแบต2รู
พรมอันนี้เขายังอยู่เลยพรมเดิมๆเขานะคะ
3 รูด้วยนะ
มีตัวเสียบตัว power ไฟตัว power ตรงนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าโหนี่ดูดิคะ มันคุ้มค่าต่อการใช้งานจริงๆบางคนอ่ะเอาจริง
คุ้มคุณแม่เพราะว่าอยากจะบอกว่าคันเก่าอ่ะไม่มีนะ ไม่มีที่เสียบ USB นะ
เนี่ย เดินทางไกลบางทีเราอยากเสียบแบตก็นี่ตรงนี้หนูไม่พอมีตัวนี้ด้วยเนี่ยเสียบ power ได้ด้วยอีก
อ่า อ่าเนี่ย ใช่ ถูกต้อง
ก็ถือว่า
ใช้ได้เลย
คือ option ในการใช้งานเยอะแล้วก็
ค่ะ แอร์ซ้
มีไอ้ที่แขวนในพวกนี้ด้วยเนี่ยเผื่อแขวนของแขวนอะไรได้ด้วยนะคะก็ทำลูกเล่นอะไรขึ้นมาอีกนิดๆหน่อยๆให้เราได้แบบเอ้ยเวลาเราเผื่อแขวนถุงขยะบ้างเวลาไปไหนอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะแล้วก็
ำค่ะ อืม
เนี่ยเห็นไหมคะพอเป็นรุ่นเนี้ยคือความสปอร์ตความอะไรเขามีเพราะว่าตรง headroom ขิงตรงผนังพวกเนี้ยเขาตกแต่งเป็นสีดำล้วนเลยก็คือเข้ากับตัวรถคือดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นไปอีก
อืม ค่ะ
นะคะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ฮอตฮิตแล้วก็ขายดีมากๆอีกตัวหนึ่ง
อืม
เนาะบางคนก็ไม่อยากไปอยากประหยัดน้ำมันนะคะแต่ว่าก็พร้อมลุยก็เนี่ย
โอ้ ค่ะ อ่า
2.4 นะคะ
ขับสี่เนาะ
2.4 ขับ 4
คือเอาจริงๆวันเนี้ยทั้งสองคันเนี่ยเขาก็มีจุดเด่นของเขาสำหรับคันนี้นะคะประกันศูนย์เลย นะชูเรื่องประกันศูนย์เลยนะคะเพราะว่าเลขไมล์ยังไม่ถึงแสนแล้วก็รถปี22เองส่วนคันนี้นะคะก็คือได้ตัวแต่งครบ
ค่ะ ใช่ ใช่ แล้วก็ราคาลงมาจากป้ายแดง
ตัวสุดของรุ่น
700,000 แล้ว
ถูกต้อง
คุ้มมากมาก
ในที่ทั้งสองตัวเนี่ยราคาเท่ากันใครชอบแบบไหน
ลองพิจารณาดูค่ะ
ก็ลองพิจารณาดูได้ค่ะ
ของเรานะคะที่เพชรยนต์นะคะถ้าพูดถึงเรื่อง FORTUNER ไม่ใช่มีแค่2คันนี้นะคะเราน่าจะเป็นสต็อก FORTUNER ที่เยอะติดอันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้นะคะน่าจะมีประมาณ30คันได้นอกจากจะมี 2.4 มี 2.8 ก็มี TRD ก็มีก็คือมีครบทุกรุ่นจริงๆใครสนใจหรือว่าอยากได้สเปครุ่นไหนนะคะก็ลองสอบถามเข้ามานะคะว่ามีแบบนี้หรือเปล่าแต่บอกได้เลยว่าถ้าสนใจ FORTUNER มาที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนรถสภาพเกรด A บวกๆแน่นอนค่ะก็วันนี้เราสองคนแม่ลูกนะคะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะว่าอ่ะใครสนใจรถยนต์มือสองยังไงทักกันเข้ามามีแอดมินตอบตลอดกับ24ชั่วโมงนะวันนี้เราสองคนก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมกันจนจบใครอยากให้รีวิวคลิปอะไรยังไงก็แล้วแต่ส่งมาใต้คลิปได้นะคะวันนี้เราสองคนขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ